การแก้สมการ exponential ด้วยวิธีการ แทนค่าด้วยตัวแปรทำอย่างไรมาดูกันนะครับโอเค อันนี้จะเป็นลักษณะของ3กำลัง x นะครับบวกกับ3กำลัง y บวก1นะครับโอ้โหมี2ตัวแปรใช่ไหมมี2ตัวแปรนะครับอันนี้มีตัวแปร x นี่ก็มีตัวแปร y เท่ากับ square root อีกต่างหากเป้าหมายคือ y ลบ x มีค่าเท่าไหร่นะ วิธีการนะครับนะสังเกตว่ามีลักษณะ3ยกกำลัง x 3ยกกำลัง y อะไรนี้นะครับ สมมุติตัวแปรไปเลยครับให้ a คือ3กำลัง x แล้วก็ b เป็น3กำลัง y นะครับ ดูสมการที่1ครับก็คือ3ยกกำลัง x นะแล้วก็สมมุติว่าเป็นอะไรครับเป็น a แล้วใช่ไหมมาบวกกับ3กำลัง y บวก1เลขชี้กำลังมาบวกกันนะได้3กำลัง y คูณ3กำลัง1ใช่ไหมเท่ากับ5 square root 3ตัวนี้เปลี่ยนเป็น b ซะ ก็เลยได้3อะไรครับ3คูณ b เท่ากับ5 root 3ติดไว้เป็นสมการที่1นะ สมการที่2เลียนแบบครับเลียนแบบก็คืออันนี้3กำลัง x นะมาบวกกับเลขชี้กำลังบวกกันนะฮะก็เปลี่ยนเป็นเลขชี้กำลังคูณกันก็คือ3กำลัง x คูณกับ3กำลัง1บวกกับ3กำลัง y เท่ากับ3ยกกำลัง3 root 3อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น a ก็เป็น 3a นะมันคูณกับ3นะครับบวกกับอันนี้3กำลัง y ก็ให้เป็น b ก็บวกกับ b จัดไว้กับ3 root 3ครับโอเคตอนนี้เราจัดรูปเป็นสมการ1แล้วก็เป็นสมการที่2เรียบร้อยแล้วนะ เสร็จปุ๊บทำไงต่อนะฮะ ก็แก้ระบบสมการ2ตัวแปร มันจะมี2เรื่องในเรื่องเดียวกันนะฮะ <laughs> เป้าหมายคือหา a หา b แล้วก็ไปหา x y อีกทีนะครับ เดี๋ยวเราทำให้ a เท่ากันก็ได้เนาะคูณ3สมการ1คูณ3คูณ3ทุกตัวได้ 3a คูณ3ก็เป็น 9b นะคูณ3นะ3 5 15 root 3เป็นสมการที่3นะเหลือ2กับ3จับมาลบกันนะครับเพราะว่ามันมีตัวแปรอะไรครับ 3a เท่ากันแล้วจับลบกันหาย เอา3ตั้งแล้วกันนะฮะลบกับ2แล้วกันเนาะนะ 3a ตัดกันไปฝั่งซ้ายคือ 9b นะลบกับ b ฝั่งขวาลบฝั่งขวา15 square root 3ลบกับ3 square root 3นะครับโอเคไหม9b ลบกับ b ก็เหลือ 8b ฝั่งนี้15ลบกับ3ก็กลายเป็น12 root 3นะครับเอาตัวเลขมาลบกันเลยนะครับ งั้น b ตอบว่าอะไรฮะ12 root 3หาร8ตัดทอนเศษส่วนเอา4ตัดก็ได้4 4 3 4 2นะครับได้3 root 3ส่วน2นะครับนี่คือ a นี่คือ b นะครับ ต่อมาหา a ยังไงก็แทนค่าในสมการที่1นะฮะ จากสมการที่1ได้ a บวกกับ3เท่าของ b b แทนด้วย3 square root 3ส่วน2นะฮะแล้วก็มา เท่ากับอะไรครับ5 root 3จากสมการ1นะ อันนี้คูณกันได้9 root 3นะครับงั้น a มีค่าเท่าไหร่ก็เอา เดี๋ยวย้ายไปลบเลยแล้วกันนะฮะได้9 square root 3ส่วนด้วย2 a มีค่าเท่าไหร่ครับก็จะได้เป็นคอรนอ2 2คูณไขว้ได้2 5เป็น10 root 3ลบกับ9 root 3คำตอบนะครับก็จะกลายเป็น9 10ลบ9เหลือ1นะครับก็เป็น root 3ส่วน2นะนี่คือค่า a นะครับ ตอนนี้เราได้ a ละเราได้ b เรียบร้อยใช่ไหมได้ a ได้ b แล้วนะครับ เอาไปทำอะไรครับ คราวนี้เราต้องการหาอะไรครับหา y ลบ x หลักการก็คือถ้าจะหา y ลบ x ได้ดูตัวเลขนี้นะดูตัวเลขนี้ ตัวเลขจะมาเลขยกกำลังมันจะลบกันได้ก็คือต้องมีการหาร เดี๋ยวเราเอา3กำลัง y หารด้วย3กำลัง x ได้ไหม มันคือ3กำลัง
y ลบ x จริงไหม
ใช่ไหมเอาเลขชี้กำลังข้างบนลบกับข้างล่างนะนี่คือการหารนะฮะของเลขยกกำลัง ซึ่งไอ้3กำลัง y คือใคร3กำลัง y คือ b ครับ นะฮะส่วนอะไรครับ3กำลัง x คือ a ครับโอเค เดี๋ยวเอา b ครับเอา b คือ3 root 3ส่วน2หารด้วย root 3ส่วน2หารด้วย a คือ root 3ส่วน2จับเท่ากับ3กำลัง y ลบ x นะฮะ นี่ส่วน2เหมือนกันตัดทิ้งมี root 3เหมือนกันหารกันไปหายเหลือ3กำลัง1โอเค นะฐานเท่ากันตัดทิ้งไปนะฮะก็เลยเหลือเอาชี้กำลังเข้ากันนะครับนั้น y ลบ x นะก็ตอบเลข1นั่นเองโอเค